มิวเอ็กซ์แต่งไว้ใจผู้จัดการเล็ก สวัสดีครับผู้จัดการเล็กอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุสยามซิตี้ลำลูกกาคลองสี่นะครับ สวรรค์ของคนรักการแต่งรถมิวเอ็กซ์นะครับ มาชมเลยครับอ่าถ้าคุณชอบล้อยางโช้คจัดทรงใส่ฝาคาร์บอนมาเลยครับอ่านี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับอ่าอันนี้สไตล์ racing เลยนะครับ คันที่สองก็คือสไตล์ลุยๆหน่อยนะครับล้อยางโช้คจัดทรงนะครับใส่ฝาเช่นเดียวกันแต่ดอกยางคนละตัวนะครับดอกยาง อาร์ ที และสำหรับท่านที่ชอบแนวครอบครัวนะครับเป็นแนวแต่งสเกิร์ตนะครับเราก็มีครับแคมปิ้งนะครับท่องเที่ยวนะครับชมได้เลย และฝั่งขวามือสุดนะครับก็เป็นแนวสเกิร์ตเช่นเดียวกันครับมาชมเลยครับ นี่ครับ มีหลากแบบหลากลายให้ท่านเลือกนะครับและนี่คือสวรรค์ของคนรักการแต่งรถนะครับถ้าสนใจทักมาได้ที่ผู้จัดการเล็ก ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หก เจ็ด แปด สอง ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก เก้า เก้า สวัสดีครับ